วันนี้จะมาเพาะเมล็ดผักเคลใบหยิกค่ะ นี่จะเป็นต้นผักเคลใบหยิกที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ งามมากเลย อันนี้อายุยังไม่ครบ1ปีค่ะ อายุน่าจะประมาณ 3-4 เดือน ก็จะเพาะเมล็ดลงกระถาง 6 นิ้วนะคะ หรือจะเพาะลงกระถาง 8 นิ้วก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ ใช้ก้านกล้วย ใช้ต้นกล้วยรองก้นกระถาง ถ้าไม่มีก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางได้ หรือถ้าใครมีกาบมะพร้าวสับก็รองก้นกระถางได้เช่นกัน การรองก้นกระถางก็เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำค่ะ ดินที่ใช้เพาะเมล็ดผักเคลก็ผสมเอาค่ะ อัตราส่วนก็มีดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ จะเพาะเมล็ดประมาณ 20 เมล็ดนะคะ โรยเมล็ดผักเคลลงไปหน้ากระถางเลยค่ะ โรยกระจายกระจายให้ทั่วกระถาง แล้วก็นำดินที่ละเอียดที่สุดนะคะ มาคลุมประมาณครึ่งเซนติเมตร อย่าคลุมดินหนานะคะ ถ้าคลุมดินหนามากกว่านี้ เมล็ดผักเคลอาจจะไม่งอกก็ได้ค่ะ ใช้บัวรดน้ำช้างน้อยซึ่งเป็นรูเล็กๆรดลงไปเพื่อป้องกันเมล็ดผักเคลกระเด็นค่ะ ต้องใช้บัวเล็กรดก่อน อย่าเพิ่งใช้บัวใหญ่นะคะ ยกกระถางที่เพาะเมล็ดผักเคลไปวางไว้ในร่ม จนกว่าเมล็ดผักเคลจะงอกเราค่อยนำกระถางออกมาตากแดดค่ะ เมล็ดผักเคลงอกแล้ว เพาะไปประมาณ 20 เมล็ด ก็งอกอยู่ประมาณ 10 กว่าเมล็ดค่ะ เนื่องจากเมล็ดผักเคลนั้นอายุ 3 ปีแล้วนะคะ ก็ไปค้างที่ ร้านที่เขาขายนั้นกี่ปีเราก็ไม่รู้ แต่มาอยู่ที่แม่มะลิซ้อนได้ 3 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 3 ค่ะ ซื้อมา 1 ซองนะคะ ปลูกได้เพาะเมล็ดได้ 3 ครั้ง ต้นกล้าผักเคลเล็กๆนี่เราควรที่จะนำออกมาตากแดดสักครึ่งวันเพื่อให้ต้นกล้าแข็งแรงนะคะ ปัญหาอุปสรรคในการปลูกผักก็คือนกค่ะ นกจะชอบมาจิกกินต้นกล้าผัก ต้องทำตะแกรงล้อมไว้ เวลารดน้ำเวลาถ่ายคลิปก็ต้องยกออกมา ต้นกล้าผักเคลก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มีใบแท้งอกขึ้นแล้ว1ใบ อีกประมาณ1สัปดาห์ก็จะย้ายลงกระถางใหม่ และนี่ก็จะเป็นต้นผักเคลที่มีอายุครบ1ปีแล้ว ก็จะพรวนดินให้กระถางผักเคลสักหน่อย แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารลงไปด้วยประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าเป็นกระถาง 8 นิ้ว ก็ใส่ครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะก็พอ แล้วก็พรวนดินไปด้วย แล้วก็จะรดน้ำ ผักเคลจะมีอายุยืนประมาณ 1-2 ปี ถ้าเราดูแลดีๆ เขาก็จะแตกใบใหม่ออกมาให้เราเก็บกินตลอด เราก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยน้ำหมักปลาทะเล แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้นผักเคลก็จะแข็งแรง แล้วก็มีอายุมากกว่า1ปี นี่ก็ครบ1ปีแล้ว แล้วก็ได้เด็ดใบของผักเคลกินเรื่อยๆ ตลอดทั้งปีเลย ไม่ได้ซื้อเป็นผักเคลที่ปลอดสารพิษ เวลาเด็ดใบกินเนี่ย เด็ดใบล่างกิน แล้วบริเวณยอดผักเคลก็จะโตแล้วก็แตกใบออกมาให้เรากินเรื่อยๆค่ะ ดินในกระถางผักเคลก็ยุบลงมากแล้ว ยุบลงเกือบครึ่งกระถาง เดี๋ยวก็จะไปผสมดินเพื่อมาเติมให้ผักเคล ก็จะเติมให้ถึง ขอบปากกระถาง เหลือขอบปากกระถางไว้ประมาณ 2 นิ้ว ดินที่ใช้มาเติมนะคะ ก็จะเป็นดินที่เราผสมเอง ก็จะมีดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน และก็จะพรวนดินให้หอมแขก หอมแขกที่ปลูกนี้ก็กำลังเริ่มที่จะแตกกอ ใบไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าลอกใบล่างไปใส่ข้าวต้มในทุกๆเช้า ก็จะพรวนดินให้นะคะ ปลูกลงกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็นำกระถางมาวางไว้บนรั้ว คอนกรีต ก็บริเวณนี้จะโดนแดดตลอดทั้งวันเลยค่ะ ต้นหอมแขกก็จะ แข็งแรงมาก เพราะว่าโดนแดดตลอดทั้งวัน แล้วก็ได้รดน้ำวันละ1ครั้ง แค่นี้เราก็มีหอมแขกไว้กินใบ แล้วก็รอให้หอมแขกเป็นหัว แล้วก็แตกกอ เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ แล้วก็จะแบ่งกินหัวหอมแขกด้วย การปลูกหอมแขก 5 กระถางนี้คุ้มมากๆ จะได้กินใบตลอด อีกหน่อยก็จะได้กินหัวแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้าน ต้นผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ หน่อกุ้ยช่ายโบราณนี้ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต แล้วก็ยังมีต้น ใบยอนะคะ แล้วก็มี ต้นผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมาย และมีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า 30 ชนิด เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ สนใจก็ทักมา สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ